ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการประกอบในส่วนของชั้นที่จะมีในส่วนของถาดให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีแบบใช้กับ สอง หลุมแล้วก็ หนึ่ง หลุม เป็นงานสแตนเลสเกรดสามส่วนสี่แล้วก็อุปกรณ์แถมนี่จัดเต็มเลยนะครับ ส่วนแรกก็คืออ่าเป็นโครงขา สอง ขา ตัวนี้จะเชื่อมมาให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นแกนสแตนเลสนะครับนะหกชิ้นนะ ซึ่งเขาก็จะยึดเข้าไปตรงส่วนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่นะ แล้วก็ห้านะ แล้วก็มา หก ตรงนี้ รุ่นนี้เขาจะยึดน็อตมาให้เรียบร้อยนะครับ มีน็อตนะทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้นะเป็นไขควงเพื่อการทำงาน ถ้าลูกค้ามีพวกไขควงไฟฟ้าก็ใช้ได้เลยนะ ตัวนี้ก็คือแถมมาให้เพื่อสะดวกไม่ต้องไปหาซื้อนะครับอ่าโอเค ส่วนประกอบส่วนต่อไปครับ ตัวนี้รุ่นนี้พิเศษขึ้นมาเมื่อก่อนไม่มีถาด แต่ลูกค้าหลายท่านบอกว่าเอออยากได้ถาดด้วย เพราะนั้น หนึ่ง สอง นะครับสามถาดแล้วก็ สี่ถาดโอเค ถาดวางจะมีให้ทั้งหมด สอง ส่วนนะครับ ก็คือเป็น สอง ชั้นนะตรงนี้ลักษณะของ สอง ชั้นเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ ลูกค้าสามารถที่จะสลับวางได้เลยนะครับ ก็จะมีตะขอเกี่ยว รุ่นนี้จะดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถที่จะถอดออกแล้วก็ไปทำความสะอาดแยกส่วนได้นะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันจะยึดติดไปเลย ตรงนี้ก็จะมี ที่สำหรับเสียบถาดอยู่ด้านล่าง ตัวนี้ก็รองรับจานนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรับถ้วยนะถ้วยชาม ส่วนตรงนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะใช้สำหรับการวางชามก็ได้นะ วางพวกอุปกรณ์พวกหม้อก็ได้นะ หรือจะเป็นพวกแก้ว ส่วนต่อไปตรงนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการวางพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับอ่าเป็นแปรงเป็นฝอยขัดหม้อ ตรงสีดำนั้นก็จะเป็นตะขอนะครับสำหรับการที่จะแขวนพวกตะหลิวทัพพีอ่าตรงส่วนนี้ก็จะเป็นตัวแก้วนะที่จะมาใช้ร่วมกับชุดนี้นะครับนะใส่เข้าไปตรงนี้เพื่อที่จะเอาไว้สำหรับการใส่พวกช้อน พวกช้อนส้อมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับการ ใส่มีดนะครับ เสียบมีดเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นถาดอีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะใส่ไปตรงนี้ก็รองน้ำได้นะครับ ตรงส่วนของขานะครับก็จะเป็นซิลิโคนนะ ตัวนี้รองแล้วก็สามารถที่จะหมุนปรับระดับได้ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ขาเลยในส่วนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็เอามาตั้งให้ดูนะ แล้วก็วางนะครับ แกนสแตนเลสทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วตรงนี้ก็จะมีสกรูที่ผมถอดออกมาแล้วนะครับรูนะสำหรับการยึดสกรูเนี่ย สองส่วนเนี่ยไว้ด้านหน้านะไว้ด้านบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปยึดตรงส่วนของแกนสแตนเลสทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมายึดสกรูตัวนี้ก่อนนะครับ อาจจะยึดไว้ทุกด้านก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาใช้ไขควงตัวนี้ช่วยหมุนนะครับอ่า โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นโครงเรียบร้อยนะครับ สแตนเลสทั้งหมด หก ชิ้นนะ ยึดไปเรียบร้อยแล้ว หลังสี่ หน้าสอง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะไปยึดสกรูแต่ละจุดให้แน่นกันครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ จับยึดแล้วก็หมุนให้แน่น นะ โอเคครับ หลังจากที่เรายึดแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกระบวนการเอาถาดสแตนเลสเนี่ยไปวาง ผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าเออถ้าเกิดว่าเราจะวางเนี่ยแนะนำให้วางจานไว้ชั้นบน ถาดที่เป็นวางจานนะครับ เพราะว่าเวลาเรามีจานใบสูงๆหรือเป็นถาดเนี่ย มันจะได้วางไว้ด้านบนได้นะ ไม่งั้นเรามันเข้าไปลำบากนะอ่ะตรงนี้เราก็ เอาไปใส่ไว้ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นตะขอเกี่ยวสองด้านนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อยู่แล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะต่อไปก็จะเป็นการเอาชิ้นด้านล่างนะครับ วางเข้าไป ลูกค้าต้องตะแคงนิดนึงนะครับอ่าให้เขาเข้าไปได้ก่อน โอเค แล้วก็วางเลยครับ อ่ะต่อไปเรามาดูในส่วนของถาดกันครับสำหรับในส่วนของถาดเล็กนี่ เราก็ลองดูช่องที่เขาเล็กๆนะ เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ตรงนี้อีกถาดหนึ่งนะ ใส่เข้าไป อ่าสองถาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบเข้าไป เป็นคอมเมนต์นะครับ เป็นสิ่งที่ลูกค้าหลายๆท่านอยากจะได้เลย เมื่อก่อนไม่มีถาดครับ แต่ลูกค้าบอกว่าขอถาดหน่อย เพราะว่าบางทีอยากที่จะ ทำความสะอาดได้ง่ายๆ ไม่ต้องให้น้ำหยดลงไป เพราะบางท่านเนี่ยมีหลุมหนึ่งสองแล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ว่าง นะ ไม่อยากให้น้ำมันหยด หยดก็หยดลงถาดแล้วเดี๋ยวเอาถาดไปล้างแบบนั้นดีกว่า ขั้นตอนต่อไปครับ เป็นอุปกรณ์เสริม ตัวนี้นะครับ จะเป็นที่สำหรับการวางฝาหม้อก็ได้นะ หรือวางเขียงก็ได้ ส่วนใหญ่ตัวนี้เราจะมาใส่ข้างๆครับ นี่ ใส่อย่างนี้นะครับ หลายๆท่านใช้พวกฝอยขัดหม้อนะ หรือแปรงต่างๆนะ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะมาวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่แขวนไว้ ส่วนที่หลายๆท่านชอบเลยนะ ตรงส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่สำหรับการเสียบมีดนะ แล้วก็ตรงนี้แขวนได้นะ ของได้นะ และตรงนี้ก็เป็นตะขอเกี่ยวนะ ตรงนี้เราจะไว้สูงหน่อยนะ ส่วนใหญ่เราก็จะไว้ตรงนี้ อ่า นี่นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของกระถางกลมๆนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นคล้ายๆแก้ว แต่เป็นแก้วสแตนเลสสามศูนย์สี่นะ ตัวนี้ ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลย จะต้องมีถาดรองนะ เพราะฉะนั้นถาดตรงนี้นี่เลย มีให้เรียบร้อย หมุนด้านที่เป็นด้านจับไว้นะครับ อ่ะ วางลงไปครับ ครับ และส่วนต่อไปก็คือในส่วนของตะขอตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้เราจะเอาไว้สำหรับการแขวนพวกทัพพีหรือตะหลิว นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอาถาดออกก่อน เพื่อที่จะได้มองกันง่ายๆ นี่ ใส่อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ดึงลงไปอย่างนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราใช้เวลาประกอบประมาณสิบนาทีนะผมว่านะถ้าทำคนเดียวไม่ต้องถ่ายทำแบบผมเนี่ยประมาณห้านาทีก็น่าจะเสร็จแล้วตรงส่วนนี้นี่ในส่วนของยางซิลิโคน หนึ่งจุดสอง จุดนะแล้วก็ไปด้านนี้ครับ สามจุดสี่ จุดตัวนี้โอ้โหต้องบอกว่าแน่นมากๆเนี่ย ดึงออกยากมากๆครับแล้วก็สามารถหมุนปรับระดับได้ด้วยในกรณีที่พื้นครัวของลูกค้าหรือซิงค์เนี่ยมันไม่เท่ากันโอเคครับครบๆแบบนี้ ทีมงานฝ่ายดูแลสินค้า ครบๆแบบนี้นะครับทีมงานฝ่ายสินค้าประกอบให้ลูกค้าดูเรียบร้อยแล้วอ่าหลังจากนั้นก็ลูกค้าลองประกอบเองได้เลยครับง่ายๆสบายๆติดตรงไหนสอบถามมายังแอดมินเดี๋ยวแอดมินดูแลครับผมขอบคุณมากครับ